สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่สามสิบเจ็ดกันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่สามสิบเจ็ดกันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่านะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้ของท่านเป็นเหรียญเสมานะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นชุดกรรมการสามเหรียญค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลของท่าน ถัดมานะคะเป็นปิดตาปุโตะนะคะ หมายเลขสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองหอฉันนะคะ และฉลองอายุครบแปดรอบ เก้าสิบหก ปี พระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่าน เป็นเหรียญปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ พิเศษกรรมการค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญสามเนื้อแบบนี้เลยนะคะ แต่ละเหรียญเลี่ยมเก็บผิวมาให้เรียบร้อยแล้วนะท่าน เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ ทั้งหมดสามเนื้อค่ะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่ทิมนะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดค่ะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ นี่ค่ะ หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ลายเส้นโคมของท่าน หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ชุดนี้หากท่านใดสนใจนะคะ ได้รับถึงสามเหรียญเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่าน อย่างองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะ ท่านดูนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะ จมูกโด่งค่ะ ลายเส้นขอบปากนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระนะคะ เป็นเลี่ยมรอยองค์กันน้ำค่ะ เหรียญเสมานะคะ ฉลองอายุครบแปดรอบพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมค่ะ สวยทั้งสามเหรียญเลยนะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากค่ะไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ เหรียญงามเหรียญสวยค่ะท่าน นี่ค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกค่ะหลังยันสี่นะคะ ปีสองสี่หกเจ็ดวัดหนังวรวิหารจังหวัดกรุงเทพค่ะประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะเนื้อเปียกทองค่ะท่านท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมฉบับนี้นะคะรายการที่สองวันนี้ท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน นี่ค่ะนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะวันนี้หนูขอปล่อยให้ลูกค้าช่องปัญญากันนะคะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะ เหรียญเก่าเดิมนะคะตามสภาพเลยนะคะดูแลรักษาอย่างดีค่ะท่าน พร้อมหูห่วงเดิมเลยนะคะ ขอบด้านข้างน้องท่านหนาๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันสี่ค่ะ สวยทุกมุมเลยน้องท่านเหรียญเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะ มาพร้อมนามบัตรการ์ดแข่งเลยค่ะท่านทุกท่านจะได้รับไปด้วยนะคะ สมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ หมายเลขสองค่ะท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะหมายเลขสามวันนี้ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ รายการที่สามรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะพิมพ์นิยมค่ะเป็นพระเนื้อผงวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ พิมพ์เกตชัยโยนะคะท่านดูฐานนะคะฐานทั้งหมดเก้าชั้นค่ะ องค์นี้สวยงดงามเลยนะคะท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะองค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านรายการที่สามนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์นี้น้องท่านเป็นองค์เปลือยนะคะไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะ เก็บได้เก็บกันท่าน พิมพ์เกตชัยโยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะพิมพ์ฐานชัดเลยนะคะเก้าชั้นของท่าน เนื้อผงนะคะไม่บิ่นไม่แตกหักค่ะให้ท่านดูด้านหลังนะคะ องค์นี้สวยสมบูรณ์ค่ะท่าน สมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะองค์งามนะคะท่านเห็นแล้วท่านว่าอย่างไรบ้างคะงดงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะมาพร้อมนามบัตรให้กับท่านเลยนะคะเป็นนามบัตรการ์ดแข็งค่ะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ชมรมพระเครื่องเมืองสยามค่ะ รายการที่สามวันนี้นะคะปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่วันนี้น้องท่านมาพร้อมใบประกาศนะคะขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นที่สามนะคะพิมพ์หลังหนุมานเป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ ประเภทนะคะเป็นเหรียญพระพุทธ เหรียญพระคณาจารย์ยอดนิยมเลยนะท่าน ในมหากรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงของท่านเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะองค์เปลือยของท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะนี่ค่ะ ดูรูปภาพกันชัดๆน้องท่านหน้าเหรียญท่านคมมากๆเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระยันต์ท่านชัดนะคะรายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยรายการนี้นะคะ ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เหรียญสวยค่ะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะอยู่ในกล่องแดงแบบนี้เลยนะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะพร้อมกล่องแดงกำมะหยี่แบบนี้ค่ะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะเป็นเนื้อทองแดงด้วยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะสวยทุกมุมเลยท่านเหรียญงามนะคะดูมุมไหนเหรียญงาม หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ นี่ค่ะดวงตาจมูกนะคะท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ องค์งามค่ะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะท่านหาเหรียญสวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะหลังหนุมานปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ ท่านดูลายเส้นท่านคมนะคะลายเส้นคมสละสลวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยพร้อมกล่องพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ หรือนิยมเรียกกันว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเศียรโตค่ะท่าน หลวงพ่อทวดนะคะ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดเหรียญเศียรโตค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบของท่าน รายการนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ หนูได้แบ่งปันองค์พระมานะคะ พร้อมสร้อยค่ะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านหมดเลยนะคะ หนูไม่ถอดสร้อยเก็บไว้เองนะคะ ขอปล่อยให้กับคุณท่านเลยนะคะ ที่สนใจเหรียญนี้รับพร้อมสร้อยค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน นี่ค่ะมาดูกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะท่านพิเศษมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอปล่อยให้กับทางช่องปัญญานะคะ ลูกค้าทางช่องปัญญาได้รับทั้งหมดเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านได้มาอย่างไรวันนี้รีบนำมาขึ้นไลน์ให้กับท่านเลยนะคะ เหรียญเก่าเดิมเลยนะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะท่านเหรียญเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมสร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังค่ะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมพร้อมสร้อยเลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ วันนี้หนูไม่ถอดสร้อยนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อทวดค่ะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ เลี่ยมกรอบของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ งดงามมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยลงยาเลยนะคะ พร้อมห่วงห่วงค่ะ ท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ได้องค์นี้ไปบูชาได้สวยๆของท่าน นี่ค่ะ แค่เลี่ยมกรอบก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ให้ดูด้านหลังกันค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะท่าน เนื้อองค์พระท่านเก่านะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พุทธคุณท่านล้นหลามนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เนื้ออัลปาก้าค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะ เหรียญนี้รุ่นนี้ท่านใดยังไม่มีเก็บวันนี้ขอความกรุณานะคะ ท่านมาพิจารณารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะ หากไม่ชอบไม่ถูกใจอย่างไรไม่เป็นไรค่ะท่าน รายการนี้นะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อรวยนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากเรียงกันเลยนะคะ ดูสวยค่ะท่านสวยทุกมุมเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เหรียญงามนะคะ องค์งามของท่านเป็นเหรียญไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ เหรียญไตรมาสห้าเก้าค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ถ้ารับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะท่านเป็นเลทนะคะ เลทของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะ เป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ หัวเลทนะคะ จะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อรวยค่ะท่าน แล้วก็มีพญาไก่นะคะ ซุ้มนะท่านด้านหน้านะคะ ตรงหัวเลทก็จะมีซุ้มนะคะ ตรงนี้ค่ะท่านเขาเรียกกันว่าซุ้มนะคะ งดงามมากๆค่ะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นชนะโจรค่ะท่านปีสองห้าห้าหกนะคะ เลทหลวงพ่อรวยรุ่นชนะโจรนะคะ ขออนุญาตวางบนข้อมือให้กับคุณท่านได้เห็นกันนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่านท่านใดนะคะ ที่อยากมีเรทนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้นำมาปล่อยรอบสุดท้ายให้กับท่านที่สนใจเลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่านใส่แล้วขึ้นมือมากๆเลยนะคะ เลทหลวงพ่อรวยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นชนะโจรนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าวันนี้นะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ องค์นี้นะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ แผ่นทองท่านชัดเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ สวยงามมากๆเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบฝังเพชรด้วยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมของท่าน ในราคาแบ่งปันนะคะ องค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปิดตารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระเนื้อดินเผาเขาท่าน องค์นี้อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน พระผงสุพรรณนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีเขาท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่สองค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ นิ้วเท้าท่านชัดน้องท่านนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเป็นจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกเห็นชัดเลยนะคะ งดงามมากๆของท่านได้รับพระปิดตาพอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โตนะคะ ไม่ควรพลาดของท่านพระปิดตานะคะ เนื้อผงใบลานค่ะ แค่เลี่ยมกรอบแล้วท่านก็งดงามมากๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบทองแบบนี้เลยนะคะ งดงามลายไทยของท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงเล็กนะคะ องค์นี้เป็นปิดตาหลังยันดวงเล็กค่ะ หนูไม่แกะกรอบนะคะ หนูได้แบ่งปันมาอย่างไรขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ในสภาพเดิมๆองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกรอบไปเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะ ท่านเป็นพระปิดตานะคะกนกข้างของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ นี่ค่ะท่านลายกนกข้างชัดนะคะ เนื้อผงเกสรนะคะ เนื้อองค์พระจะออกสีเหลืองนวลนะคะ งดงามมากๆท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะวันนี้มาพิจารณารับชมไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ปิดตากระหนกข้างรายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังยันตรีนะคะวัดประดู่ฉิมพีค่ะหลังยันตรีค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะเนื้อสามกษัตริย์ค่ะเงินทองนาคนะคะ หลวงพ่อโสธรตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านหลวงพ่อโสธรรายการนี้นะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่านนี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะด้านหลังค่ะประวัติศาสตร์ตำรวจแปดสิบปีนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้ของท่านเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้นะคะท่านนี้ค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะช่วงนี้นะคะท่านดังนะคะควรมีเก็บสะสมไว้ของท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ เหรียญโชคดีชื่อรุ่นดีด้วยนะคะ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะด้านหลังเป็นหลังหนูนะคะ ไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าสามสองค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเนื้อเปียกทองค่ะ เหรียญพ่อฉุยนะคะรายการนี้เนื้อเปียกทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านนี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นเลี่ยมลายฉลุนะคะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยลายฉลุงดงามนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ค่ะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะจังหวัดลำปางค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านรายการนี้นะคะพร้อมกล่องเดิมนะท่านดูสภาพกล่องค่ะ พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะท่าน ที่เป็นอารุ่นหัวใจนะคะเป็นเหรียญหัวใจค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ วันนี้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เป็นเหรียญฉลองอนุสาวรีย์นะคะ เจ้าแม่สุชาดาค่ะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ เหรียญนี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดนะคะ ไปต่อได้หนูยินดีมากๆของท่านมีเส้นมีสายไปต่อได้ หนูยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้หนูพอใจแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้เป็นพระศรีวลีนะคะท่าน องค์นี้เป็นพระศรีวลีเป็นรูปหล่อพระศรีวลีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะท่านพระศรีวลีรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ รายการนี้ที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อเช่นกันค่ะท่าน องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อคูณหรือเปล่านะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ ขอปล่อยเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทของท่านรูปหล่อรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ท่านต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งนะคะ อยู่ในเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ วัดบ้านจานนะคะ อายุท่านหนึ่งร้อยสามปีจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์หลังแบบเนื้อผงคุกรักวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีค่ะประเภทเป็นพระปิดตายอดนิยมนะคะท่านจะได้รับพระปิดตาพร้อมใบประกาศเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะท่านองค์ลงรักนะคะ ปิดทองค่ะ ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านมีแผ่นทองคราบทองนะคะ เนื้อผงคุกรักนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นหลังยัน หลังแบบนะคะท่าน ท่านจะได้รับพระปิดตาพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะรายการนี้ค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะปิดตาพ่อแก้วนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หนูจะมีโทรศัพท์สองเบอร์นะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะหนูลงคลิปทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ